เอามาฟังก่อนแรกในช่วงนี้ค่ะ ความหวังครั้งสุดท้ายนะคะ ติดตามไปด้วย ข้าวนอกหน้ากันแล้วกันค่ะ เออพิมพ์ใจได้แคมก็ได้ค่ะอะ เราว่าโอ้น้อง ความวิงวอนของน้องขอ ความหวังครั้งยิ่งใหญ่ และกราบตรงกลางหัวใจ ให้พี่หูถือต้องว่าใจน้องมากพี่ชาย ลากความหวังครั้งท้ายท้ายแล้วแต่พี่สิปราดี สิว่าดีหรือเล็กเขาแล้วแต่ใจของเจ้า ขันบ่เอาพี่สิป่านางถิ่มตามใจแล้วแต่ละน้องเนื้อจากพ่อแม่น้องก็มี แต่เจ้าพ่อได้ว่าเพิ่งพิง ตั้งความหวังไว้อย่างยิ่งพี่อย่าปล่อย ให้ผิดหวัง ละขันมาไกลเป็นสาว ย่านบ่ยังโอ้โห น้อยเยอะ ตา ได้ใช้ความอับเฉาอย่าได้มีไปนะอย่าบังหูบังตาสีมองว่าอัตการเมื่อเขาบัดโอดไรน้ำอดไอใจเย็นเห็นว่าแล้วนางเที่ยวตัวดีที่เคยมีสัมพันธ์ต่อกันหลังคุณแล้วมันหมุนไปคือกับกองล้อคนหมอมีมั่งพ่อน้องได้พ่อจนอิ่มชิ้นเดียวกะหกว่าละเป็นแต่ว่ายันแล้วน้องบักกะน้องเจอถึงถึงจะหลงเลี่ยมจุกมาสัวสังไอว่าของเคยหวานมากับกันเป็นสุขผมมาเจอขอขอย้ำอ้ำโอ้ภาษานักภาษาเสลาหัวใจเมื่อสิ่งมองที่ตรองตามเดือนกว่า ที่ตรองตามเดือนกว่าความรักมัวมัวเป็นกระวนกระวายคิดมากยังไม่อยากจะตายคิดเสียดายชีวิตตัวเองอาทางปวดเรื่องความทุกข์หมดแล้วความสุขมีแต่ความวังเวงมาขอไปขี่นี่เองไม่ขี่แยกเรื่องหนูจะเพื่อราคีอาศัยอารัมกงยังอาศัยที่อารัมกงยังตาสวัสดิ์ได้อาศัยแรงก็ตักกับก็จิตตาคอยตั้งมาสิขอภาวนาทดแทนจนสิ้น อันสิ้นบ้านพระไอเวนเคารพกฎเกณฑ์อยู่ในศีลธรรมขอพึ่งร่มเย็นชุ่มฉ่ำจะใช้ผลกรรมทำชั่วเดิมมา สิ่งที่ข้าของงั้นข้าก็ทดแทนไปด้วยน้ำตาตั้งใจและเจตนาว่าที่ดีกว่าเธอใจเอ้ยใจขอวันให้คนเคยหักกันเป็นแฟนกันแต่กี่เดี๋ยวนี้จะแต่งงานห้องมีป่าเมียนิ่งยิ่งอกตกทุกตาที่อย่าได้มีความสุขทั้ง ใจสุดตะไคร้ไปพองพระรอมกันโอดส่วนเมียและผัวยาได้แข่งขอทอก สำรวมหัวใจแข็งแก่เขาได้พบแสงสีโยธายผู้ความจับข้ามไพรสว่างสวัยต่อแสงเรืองรองที่กาแสนว่าที่สุดตามแนวของพุทธคงไม่มีมนมองปิดบังมากเมืองใจกองเปิดสมองเรื่องนั้นเสียที ดึกดื่นลุกภาวนาดาววันดังฟ้าเป็นราศมีฟังแผ่วใจแล้วแม่ชีอย่างนี้แหละดีแม่ต้องร้อนตะวนขอไก่พ้นกังวลทุกทีขอไก่พ้นกังวลทุกทีว่าไปที่ชักแหลกใจแผ่วผ่องใสนับจากนั้นนุ่งห่มสีขาวนี่จะเข้ารถขี่อ่างนี่แค่มาละผลอ่างนี่แค่มาละผล ขอบคุณเด้อสำหรับรางวัลนะคะ ให้มาลอยหนึ่งให้ได้ลอยล้านเด้อพี่น้องนะคะ เอาฟังยาวต่อค่ะ มาแล้ว แดนเซอร์นะคะ โอ้ยที่ใช่ใจเรื่องราตั้งแต่เดือนตุลามองแต่ไทยปีก่อนตอนพิมพ์ใจได้ขึ้นชิงเข็มแข่งเซ็งคนสาเป็นพิมพ์เจงลำพัดเดินถนนละบานทางเบิ่งแฟนแสนปึกจำว่าเลิกเป็นทุกข์ใจไหลหลดว่าทันหูทางผลพิมพ์กระสู่เต็มที่หลายแม่ที่มาดอนจะคิงเย่งเก่งกันในแข่งนั้นก่อนแข่งพลันใช้ชนะใจแฟนแฟนพลันใช้กูท่านตำดวงกรรมการเลยให้ลูกจะพอพลันใช้จนมาได้ที่หนึ่งแฟนจะทาเต็มตึกจะเต็มห้องเอ็นอักอย่างน้องเอิดมาเจ้าแม่ลำเพิ่นเกิดเป็นหุ่นพางเฮืองกิ่งเมืองมาดา จากวันที่ลงกันแก่จากวันที่ลงกันแก่เพื่อใจแสดงเมื่อเดือนตุลาพศสองห้าสองห้าชีวิตที่ว่าได้พบฟ้าสีทองแสงอารามเรืองเรืองพ่อหลักเมืองพอสุขใจเลือแต่ริดเดือนหนุนเป็นเจือคุ้มครองทุกเมื่อว่าเข้าจริงใจนั้นสายใต้สายเหนือบ่วางนั้นสายใต้สายเหนือบ่วางทั้งประกังเล็บแล้วไพ่แผ่วห่างนี้ท่านผู้ที่กะหักที่ยับไปแป้นกะไหลมาคมรถมาเต็มตึงมีสองมือได้ถือไม้กับว่าปากกะล้ำเป็นก้อนให้พี่น้องสมตื่นปากพิมใจว่าเกิดจะหลงห้องว่าโตโอ้โหได้โตแม่และเจ้าแม่โอ้โหได้โตว่าแม่และเจ้าแม่ตกยื้อจริงแท้จะได้แชมป์ลำเพลินวันนี้คงไม่มีใครเกินเป็นแฟนสัตว์เสริญและภูมิใจจริงๆภูมิใจจริงแฟนละย้อเจ้าทาดีใจยิ่งแฟนละย้อเจ้าทาเจอเขาจริงผู้ขังแต่ปุ่มผู้ข้อถึกลูกยองแต่ปัญญาแต่แจงกี้จะไก่ข้อแข็งแต่แม่แฟนนี่ย้อยหยอกแต่แม่แฟนนี่ย้อยหยอก เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ก็อาจสิบอเอิงผิกถึงเข็งปันใดค่ะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมาพอกันใหม่นะคะสำหรับอาจารย์นักดนตรีกับพิมพ์ใจค่ะ ก็บัดนี้พิมพ์ใจสิล่ำอ่า ของ เป็นลำลองค่ะ เอ่อ เอาก่อนใดแน่ก่อน ก่อนแรกที่เศร้าแค้นมานี่ อ๋อ ค่ะ อย่าตะเฝ้าเปิดเอาไว้ซะก่อนค่ะ ค่ะเพราะว่าให้พิมพ์ใจได้เว้าจักหน่อยเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่หาเสียงให้กับอ่านายกของเฮานะคะก็คือคุณวิจิตรบัวจูมนะคะซึ่งพิมพ์ใจเองก็บ่ได้เอ่ออัดไปแล้วก็ว่าไปเลยนะคะบ่ได้มาขึ้นลำด้านหน้าเวทีจักเทื่อมื้อนี้นะคะก็เลยอ่าขอ ลำให้เพิ่นฟังจักหน่อยสำหรับท่านนายกของเฮาเป็นคนที่ใจกว้างใจดีนะคะเออเว้าเลี้ยงเมียบ่ท่านได้เว้าดอก <laughs> อัพเปิดเศร้าเข้ามาค่ะอาจารย์